พันโทพงศักดิ์ ดำนินเสจุ๋มยังไม่มานะครับ เพราะติดการศึกใหญ่ แต่ว่าท่านได้กรุณาเอาของฝากจากเพชรบุรี มาฝากคนเมืองเพชร บอกว่าข้าวแช่ยังอยู่ หอยดองยังอยู่ ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ รายได้ทั้งหมดเสจุ๋มไม่เอาคืนเลย เอาเข้าชมรมหมดครับ ปรบมือให้เสจุ๋มอีกสักครั้งครับ นอกจากนั้นยังมีการออกร้านนะครับ ของหนวดเมืองเพชรบุรีหอยแมงภู่ตัวโตๆครับ โตทั้งหอยโตทั้งคนนะครับ อร่อยมาก แล้วก็แกง ใบมะขามใส่หอยแมงภู่อร่อยมาก แล้วทางด้านรอสามสิบเอ็ดพันสามเสจุ๋มก็ยังเอาซูชิ แล้วก็ลูกชิ้นมาออกร้านอีก เราจะไม่พูดอะไรกันมากมายแล้วครับ ยี่สิบสี่ธันวา ชาวเพชรบุรีจะมากันพร้อมหน้า เป็นบทเพลงที่เขียนเอาไว้ ฝากไว้ในความทรงจำ ชมลมชาวเพชรบุรี ที่ลพบุรีนี้มีตำนาน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั้น อดีตประธานชมรมชาวเพชรบุรี ท่านให้สืบสานไว้นา ยี่สิบสี่ธันวา มาพบกันทุกปี ที่เบญจลมของหมอวลาแห่งนี้ ชาวเพชรบุรีรักษามาคีและมีสัจจะ เขาวังคู่บ้าน พนมวาง เมืองพระ เลิศล้ำด้วยศิลปะดินแดนธรรมะทะเลงาม นามว่าเพชรบุรี ได้สืบสานแล้วนะ ยี่สิบสี่ธันวา ของปีนี้ หมออำนวย ประธานชมรมชาวเพชรบุรีเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวเพชรบุรี มาพบปะสังสรรค์ นี่คือตำนานเพลงเพชรบุรีที่ลพบุรีครับ เขาวังคู่บ้าน ขนมหวาน เมืองพระ เลิศล้ำโดยศิลปะดินแดนธรรมะทะเลงาม นามว่าเพชรบุรี ได้สืบสานแล้วนะ ยี่สิบสี่ธันวา ของปีนี้ หมออำนวย ประธานชมรมชาวเพชรบุรีเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ นี่มาพบปะสังสรรค์ ขอบคุณครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วคนที่จะมาเล่าตำนานชาวเพชรบุรีไม่มีใครอีกแล้วนอกจากนายแพทย์วราศักดิ์ไกรเลิศขอเรียนเชิญครับผม เชิญครับ
กราบเรียนพี่น้องชาวเพชรบุรีที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมมาอยู่เพชรบุรีครั้งแรกมาครั้งแรกเนี่ยผ่านมาเฉยๆเพราะว่ามันจีบผู้หญิงที่นี่ หรือคุณนายตุ๊กเจ้าของเป็นตลก ปีสองเจ็ด แล้วก็พอได้ตั้งโรงพยาบาลได้เจอคนเพชรบุรีหลายกลุ่มหลายคณะ สมัยนั้นมีนายตำรวจหลายๆท่าน มีนายตำรวจหลายท่านเป็นคนเพชรบุรี นายทหารอากาศนายทหารบก สุดท้ายก็ได้ มานั่งคุยกัน พี่สุยุทธเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็ท่านนาวาเอกศรีลักษณ์วัดดวงจันทร์ โอ้ยหลายท่านแล้ววันนี้จะลืมท่านไม่ได้เลย ท่านพลเอกเราวันนี้ไม่มาที่ติดธุระ ฮะ ใครโอ้โหสำคัญมากเออ พี่สุภชัยไม้แก้ววันนี้ท่านติดธุระ แล้วก็ผู้พันจุ๋มวันนี้ที่มา มาดูแลพวกเรานี่ก็ติดภารกิจ วัตถุประสงค์ง่ายๆสมัยนั้นที่พี่ยุทธตั้งใจไว้คือว่า บ้านเดียวกันมาเจอกันที่นี่ไปมาหาสู่ดูแลแก้ไขช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ไม่มีอย่างอื่นมีแต่ความรักความผูกพันแล้วก็สืบสานมาต่อเนื่องมาเรื่อย จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับท่านสุยุทธ ก็ได้สั่งไว้ว่า เอาวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม เผอิญท่านจบเซงกระเบียนผมก็เป็นรุ่นน้องที่เซงกระเบียน ท่านบอกที่จะวันปีใหม่มันก็ยาก วันสงกรานต์วันลอยกระทงเอาเป็นวันคริสต์มาสของเซงกระเบียนนี่แหละเจอกันที่ สมัยก่อนจะต้องจัดเปลี่ยนทุกปี ปีนี้จัดที่กรมรบพิเศษปีนี้จัดที่ราชภัฏขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นใครเป็นใคร เคยมีท่าน ชาวเพชรไปเป็นผอ.เป็นอธิการบดีที่ราชภัฏก็เปลี่ยนไปจัดตรงนั้นแต่ครั้งสุดท้ายเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าท่านพูดเป็นครั้งสุดท้ายเลยว่า เอาเป็นยี่สิบสี่ธันวาทุกปีวันคริสต์มาสของเราชาวเพชรบุรีและจัดที่เป็นตรงที่สุดท้ายเพราะ เบญจรงค์คงไม่ย้ายไปไหนอีกแล้วถึงแม้นะครับนี่จริงๆแล้วคงไม่ย้ายหรอกถึงแม้ผมตายลูกๆผมก็อยู่ที่นี่ แล้วก็มีตำนานต่อยอดมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ถึงเวลาของ คุณหมออำนวยที่บริหารจัดการชมรมต่อไป อย่างที่ว่า แค่รักผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูล ก็ตำนานสั้นๆมีแค่นี้แต่ถ้าอยากอ่านรายละเอียด หนังสือมีแจกแต่แบบมีเป็นมีเป็นบางส่วนแต่ถ้ากดเข้าไปในไลน์เปิดดูได้ ว่าจะเล่ากันมาตั้งแต่ตั้งชมรมตั้งแต่สองห้าสามสองจนถึงปัจจุบัน ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ว่าให้มาเล่าแค่นี้พอ